สวัสดีครับ KTBST Smart Invest กลับมาพบกับท่านในอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยเรามานำเสนอในมุมมองของ ตัวสภาพตลาดนะครับหุ้นไทยของสัปดาห์วันที่ สอง ถึง หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ภาพวันนี้หรือว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเรามองว่าตลาดเองถูกชี้นำด้วย สาม ปัจจัยหลักๆนะครับ ก็คืออันที่หนึ่งก็คือเรื่องการกลับมาติดเชื้อรอบสองหรือรอบสามของโควิด สิบเก้า ในต่างประเทศนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่กลับมาสร้างความตกใจให้กับตลาดหลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือยุโรปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องที่สองก็คือว่าในวันที่สามพฤศจิกายนนี้จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งอันนี้เนี่ยผลการเลือกตั้งที่ออกมานั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณไบเดนหรือคุณทรัมป์จะมีการชนะเนี่ย ทั้งสองฝั่งก็จะให้ผลที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็ ไม่ว่าใครจะชนะนะครับ ก็อาจจะในเรื่องของตลาดหุ้นก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ที่คาดการณ์ก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมีการเลือกตั้งในสมาชิกของทั้งสองสภาด้วยนะครับ ว่าคราวนี้เนี่ยเดโมแครตจะสามารถครองเสียงได้ทั้งสองสภาหรือเปล่านะครับ ก็ต้องไปจับตาดูกันนะครับ มันเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเองนั้นเนี่ยถือว่าเป็นประเด็นที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดของสัปดาห์นี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการชุมนุมของไทยเองนั้นก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ตลาดกำลังให้ความสนใจกันค่อนข้างมากนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าช่วงที่มีการชุมนุม โดยเฉพาะยิ่งการเคลื่อนไหวที่แบบมีนัยยะเนี่ยก็จะมีผลลบกับตลาดหุ้นนะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นเราก็ถือว่าลงมาค่อนข้างมากจากเรื่องการชุมนุมด้วยนั้นนี่คือสาม ตัวแปรใหญ่ๆ ส่วนในเรื่องของ งบไตรมาสที่สามของ ของเราเองนั้นเนี่ยก็ ในไตรมาสนี้เองเนี่ยอาจจะไม่คึกคักเท่าไหร่นะครับ แม้ว่าจะมีหุ้นหลายตัวที่กำไรดีขึ้นจากไตรมาสที่สองนะครับ แต่ก็มีหุ้นอีกหลายตัวก็กำไรลดลงจากไตรมาสที่สองนะครับ รวมถึงมีหุ้นที่ขาดทุนด้วยนะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของการประชุม ธนาคารกลางสหรัฐเองนะครับ ในวันที่หกนั้นเนี่ยก็เรียกว่าตลาดเองอาจจะให้ความสนใจน้อยนะครับ เพราะว่าเขาเชื่อว่าการประชุมครั้งนี้เองอาจจะไม่ได้ออกมาตรการอะไรที่สำคัญออกมานะครับ อาจจะมีการพูดอะไรบางอย่างเท่านั้นเองนะครับ นี่คือภาพใหญ่ๆ เรามองดัชนีของสัปดาห์นี้ไว้ที่ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ ถึง หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ ที่เราเผื่อในกรอบขาล่างไว้เยอะ เนื่องจากว่ามีอีเวนต์ในเรื่องการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐกับเรื่องโควิด สิบเก้า นั่นแหละ ส่วนการชุมนุมนั้นเนี่ยก็อาจจะมีผลบ้าง แต่อาจจะไม่มากเท่าสองตัวแรกนะครับ ยกเว้นว่าการชุมนุมนั้นเนี่ยเป็นการชุมนุมที่มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของอีเวนต์นะครับที่สำคัญของสัปดาห์นี้นะครับ นอกจากเรื่องประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี แล้วนี่ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเลข ไอ ไอ เอส เอ็ม พี เอ็ม ไอ ของหลายประเทศ ซึ่งจีนก็มีการรายงานออกมาก่อนหน้าในบางตัวแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดตัวเลขนี้ออกมาดีเนี่ยก็จะมีผลต่อในในภาคเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรมด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของวันสุดท้ายเนี่ย จะเป็นตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมีผลเหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยสหรัฐมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ ในเชิงกลยุทธ์เองเรามองว่าตลาดหุ้นเองตอนนี้เนี่ยเรื่องของเลือกตั้งสหรัฐเป็นเรื่องที่ต้องตาม เราต้องรอถึงวันที่สี่เลย ถึงวันที่สี่ถึงวันที่ห้า ซึ่งก็พูดง่ายเรารอถึงเกือบๆจะปลายสัปดาห์ถึงจะขยับตัวกันได้ ตอนนี้ก็ชะลอการลงทุนกันไปก่อนนะครับ รอให้สถานการณ์นั้นเนี่ยมันชัดเจนขึ้น ผลมันชัดเจนขึ้น รวมถึงในเรื่องของการชุมนุม มันตอนนี้คนที่ลงทุนเนี่ยเรามองเป็นการลงทุนช่วงสั้นนะครับ หุ้นใหญ่ๆเนี่ยก็ถอยออกมาก่อน หรือไม่ก็โฮไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เรารอจังหวะหรือว่าสัญญาณการพลิกตัวกลับของตลาดเนี่ยค่อยกลับเข้ามาว่ากันใหม่นะครับ การถือเงินสดของสัปดาห์นี้เนี่ยเราทั้งสองพอร์ตเรามองไว้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เราไม่ค่อยปรับเปลี่ยนอะไรกันในหุ้นของตัวที่เป็นไซส์ใหญ่นะครับ เพราะว่าเรามองว่าเรากำลังรอดูในเรื่องของตัวการชุมนุมอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสเราก็อาจจะลดได้ในเมื่อสถานการณ์บีบบังคับให้เราทำแบบนั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของหุ้นไซส์กลางไซส์เล็กนั้นนี้เราก็จะมีการเวียนกลุ่มเล่นนะครับ โดยสัปดาห์นี้เนี่ยเรา มีการนำตัว เค ที ซี แล้วก็ ที คิว เอ็ม เข้ามาในพอร์ตนะครับ อย่าง เค ที ซี เนี่ยเรามองว่าในเรื่องของตัวบัตรเครดิตเองเนี่ยน่าจะมีการใช้มากขึ้นในช่วงของไตรมาสที่สี่ รวมถึงในเรื่องของมาตรการ ช็อปดีมีคืนเนี่ยก็จะทำให้คนมีการจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้นในช่วงปลายปีนะครับ ส่วนในเรื่อง ที คิว เอ็ม นั้นเนี่ยที่เรานำเข้ามานั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเรามองในเรื่องธุรกิจประกันชีวิตนะครับ ธุรกิจประกันสุขภาพอย่างโควิด สิบเก้า นั้นเนี่ยน่าจะมีการเติบโตในอัตราที่ค่อนข้างดี ราคาหุ้นก็ลงมาพอควรทีเดียวนะครับ แล้วก็ส่วน เอส ที เอ นั้นเรายังคงไว้เหมือนเดิมนะครับ เราเพิ่งนำเข้าไปเมื่อวันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ทั้งนี้ตัว เอส ที เอ เองเนี่ยราคายางพารานั้นเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ซึ่งก็จะมีผลต่อผู้ประกอบการที่เป็น trading ยางไม่ว่าจะเป็น เอส ที เอ หรือว่า เอ็น อี อาร์ ก็ตามนะครับ ส่วนหุ้นเดิมๆเราคงไว้นะครับ ดี ซี ซี บ้านปู แล้วก็ แซท นะครับ ในเรื่องของ เซ็ต ห้าสิบ นะครับ เราคงไว้เหมือนเดิมนะครับ ลาดกรุ๊ปนะครับ บี บี แอล Gulf Energy แล้วก็ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ ส่วนหุ้นที่เรานำออกจากพอร์ต ในวันนี้เองนั้นเนี่ยจะเป็น ซี เค พี นะครับ ที วี โอ ที เอ ซี ซี แล้วก็สมมูล แอดวานซ์ หรือว่า แซท นะครับ นี่คือภาพใหญ่ๆของพอร์ตเรานะครับ ส่วนในเรื่องของด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เป็นหุ้นที่เรียกว่าเอามาเก็งกำไรกันในเรื่องของรูปทรงของหุ้นนะครับ บางตัวบางกลุ่มอยู่ในชุดที่เป็นราคาลงมาลึก บางอยู่ในบางบางส่วนอยู่ในชุดที่เป็นหุ้นขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่า เรามองว่ายังมีโอกาสไปต่อได้นะครับ ก็จะเป็นการแนะนำในเชิงของควอนนะครับ ส่วนประเด็นอื่นๆนะครับ ก็ ในเรื่องของ ตัว flow นะครับ นักลงทุนต่างประเทศเองยังมีการขายหุ้นไทยอย่างต่อเนื่องแล้วก็ขายในจำนวนที่เยอะขึ้น นะครับก็ขายในจำนวนที่เยอะขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นสัญญาณลบของหุ้นที่เป็นขนาดใหญ่นะครับส่วนในเรื่องของตลาด emerging market ก็จะมีลักษณะคล้ายไทยคือตอนนี้ดอลลาร์เริ่มขยับตัวขึ้นไปเป็น เก้าสิบสี่ แล้วนะครับ ตัวค่าเงินก็ของ emerging market ก็อ่อนตัวลงนะครับส่วนในเรื่องของตลาดหุ้นก็จะมีการปรับฐานลงเช่นกันนะครับส่วนโฟลที่อยู่ในตลาดหุ้นไทยรายตัวนั้นนะครับก็สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีการขาย ซี พี เอ็น HANA แล้วก็ พี ที ที จี ซี นะครับสามลำดับแรกส่วนซื้อเนี่ยก็จะเป็น Stark นะครับ Stark จริงๆก็เป็นการทำ Big Lot นะครับก็ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นการซื้อผ่านกระดานรายย่อยนะครับเป็นการทำ Big Lot แล้วก็มีการซื้อ เอส ซี ซี นะครับหรือปูนซีเมนต์ไทยแล้วก็ตัว Advance นะครับส่วนของเดือนตุลาคมสรุปแล้วนะครับจนถึงวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนต่างประเทศมีการขาย หุ้นแบงค์นะครับ K-Bank บี บี แอล แล้วก็ปตทสามลำดับแรกนะครับรวมถึงปตทสผด้วยนะครับส่วนหุ้นที่มีการซื้อมากในเดือนตุลาคมนะครับจะเป็น วี จี ไอ นะครับ Tisco คอม เซเว่น นะครับนี่คือสามลำดับแรกของหุ้นที่นักลงทุนต่างชาติซื้อมากที่สุดในเดือนตุลาคมนะครับ ในเรื่องของเงินปันผลตอนนี้ก็เข้าใกล้ฤดูกาลของการจ่ายเงินปันผลแล้วนะครับก็นักลงทุนสามารถที่จะนำตัวเลขนี้ไปพิจารณาในการประกอบการลงทุนได้นะครับอย่าง ที แคป ก็จะติดในหุ้นที่มีการจ่ายเงินปันผลนะครับมากกว่าหนึ่งครั้งแต่ว่าปีนี้ หุ้นที่อิงสถานการณ์สถาบันการเงินเนี่ยก็จะจ่ายปีละครั้งเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น ranking ranking ตาม yield นะครับส่วนอันนี้จะเป็นการจ่ายเงินปันผลปีละครั้งซึ่งหลักๆเราจะมาแนะนำในในชุดนี้กันมากกว่านะครับหลักๆที่เราตอนนี้เราพูดกันบ่อยๆคือตัว Tisco นะครับแล้วก็ ยู ที พี ก็มีการจ่ายเงินปันผลที่ค่อนข้างดีนะครับส่วนขวาล่างนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการจ่ายเงินปันผลของ Property Fund แล้วก็ REIT นะครับลอง นำตัวเลขตรงนี้ไปพิจารณาดูนะครับต้องขอต้องขอ remark นิดหนึ่งว่า ตัวเงินปันผลที่มีการคาดการณ์ในตารางนี้เนี่ยอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างคือว่ามีโอกาสจะน้อยกว่าเพราะว่าผลประกอบการในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นั้นเนี่ยมีความผิดปกติคือถูกกระทบจากโควิด สิบเก้า ดังนั้นความสามารถในการจ่ายเงินปันผลอาจจะไม่เท่านะครับเมื่อเทียบกับในอดีตหรือว่าปีที่ผ่านมานะครับ ในเรื่องของทองคำเป็นตัวสุดท้ายทองคำก็ยังคงแกว่งตัวในกรอบที่เรียกว่าเป็นการพักตัวก็แล้วกันนะครับตอนนี้ล่าสุดทองคำเมื่อวันศุกร์นั้นอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญต่อออนซ์ครับตอนนี้เรามองว่าในสัปดาห์นี้เราแนะนำชะลอการลงทุนสำหรับทองคำไปก่อนนะครับรอให้การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐผ่านไปก่อนเพื่อจะดูว่าทิศทางตลาดหุ้นเป็นยังไงค่าเงินเป็นยังไงเพราะตอนนี้ดอลลาร์เองนั้นเนี่ยก็อยู่ในโหมดที่ค่อนข้างจะแข็งทีเดียวนะครับก็ตกอกตกใจเหมือนกันว่าทำไมดอลลาร์อยู่ดีพุ่งขึ้นมาเป็น เก้าสิบสี่ จุดแล้วนะครับอาจจะเป็นความกังวลมาจากในเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในโซนยุโรปนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่มีผลกับกับทองคำคือค่าเงินดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นเราแนะนำสัปดาห์นี้ชะลอไปก่อนรอดูผลการเลือกตั้งนะครับกรอบทองคำเรามองไว้ที่ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ แล้วก็ถ้าผ่าน หนึ่งเก้าสามแปด ได้จะดีนะครับ ส่วน flow ทองคำไม่ว่าจะเป็น flow ระดับโลกนะครับ คือ อี ที เอฟ รวมเลยเนี่ย ก็ถือทองคำลดลงนะครับ ประมาณ สาม ตันนะครับ ส่วนทองคำที่เป็น เอส พี ดี อาร์ นั้นเนี่ย ก็ถือทองคำลดลงเช่นกันนะครับ ก็บ่งชี้ให้เห็นว่าเทรนด์ของราคาทองคำช่วงสั้นนั้นเนี่ยยังอาจจะถูกกระทบอยู่นะครับ ทั้งหมดนี้ที่กล่าวไปก็จะเป็นในมุมมองทางด้านทางด้านกลยุทธ์ลงทุนในตลาดหุ้นไทย นะครับหุ้นที่เราแนะนำกันนะครับ แล้วก็ ปิดท้ายด้วยในเรื่องของทิศทางราคาทองคำนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ KTBST Smart Invest ในสัปดาห์หน้านะครับ ขอบคุณครับ